เนาะ
อืม
ครับ
มาตามเลขต่องวดเลย
ครับผมตามต่อ
อืม
คือว่างวด
ให้ติดๆเลยนะครับผม
ครับคือว่างวดที่แล้วนี่อาจารย์ให้
เขาเต็มๆเลย
เก้าศูนย์เก้าแล้วก็ห้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า อืม
คือว่า
ครับผม
ตรงๆเต็มๆเลยแหละ
ตรงๆเต็มๆเลยนะครับผม
ไปกับไป
สำหรับเลขอาจารย์แซม
คนนี้ไปติดตามอาจารย์
ครับ
ครับผม
อ่าไปหาอาจารย์อยู่บ้านตอนบวงสรวง
ครับ
ครับผม
อาจารย์เขียนเลขใส่หน้าผากให้
เออ
ทุกคนเลย
อืม ครับผม
ที่มางาน
ครับที่มางาน
อืม
แม่น
ศูนย์เก้า
บ่
ศูนย์เก้าตัวเดียว
เออ
บวงสรวงบ้านสมัยของอาจารย์แท้
เออ
แม่นแม่นนี่เพิ่นเพิ่นก็ไปนี่
แม่นครับ ไปสองช่องเหมือนกัน
อาจารย์ถามว่ามีหนี้หลายบ่มีหลายอาจารย์
อืม
แล้วก็มาผู้ใดอยากหมดหนี้โตย่างเข้ามาหาอาจารย์โตกล้ามาหาอาจารย์เฮาก็ค่าให้โตอาจารย์ว่าจั่งซี้อาจารย์ก็ใส่ให้เลยในหน้าผาก
เขียนใส่หน้าผากเขียน
อืม
ศูนย์เก้า
ใส่แขนเต็มชาวบ้านเต็มไปหมดผมบ่แม่นว่าชาวบ้านมันสิถือเบิดหมู่บ้านเดียวว่า
ทุกคนเลย
ถือหมดหมู่บ้าน
อืม
ครับ
ครับผมโอ้สุดๆเลย
เขาซื้อถือมัด
อืม
บ้านบ้านเสม็ด
เพราะว่าเขียนมัดทุกคนที่ว่า
สองรองเท้านี่ถือจน
สนิท
ครับ
อีหลีถือจนถือคักถือแน่ยังว่าอาจารย์บ่แม่นเขียนให้ธรรมดาเนาะ
ครับ
อืม
เขียนใส่ในหน้าผากให้เลยล่ะ
เขียนใส่ทั้งหน้าผากเลย
โอ
เขียนใส่แขนอีกต่างหากทั้งหน้าผากทั้ง
้
นี่แหละเพิ่นก็ไปนี่เพิ่นไปมื้อนั้นน่ะนะ
แขนทั้งอิหยังเต็มไปเบิด
เขียนตัวมันเลยตัวนี้ศูนย์
ครับ
เพิ่นไปสองคน
เก่าเลยบ่ครับ
ครับ
นี่นี่นี่คลิปผมสีตายนี่นะฝากเขาเห็นเลยเนี่ย
เออ
อืม
คลิปเก่าผม
ใส่ในหน้าผากเนี่ย
ครับ
ก็เลยว่าเมื่อคืนนี่หลังจากเลขออกไปแล้วก็มานอนฝัน
ครับ
อืม
นอนฝันว่าตำรวจจับ
ครับ
อืม
ตำรวจจับ
ครับ
ตำรวจจับก็คือสิมีโชคมีลาภ
อืม
นั่นล่ะตำรวจจับสิมีโชคมีลาภก็คือสิดวงก็สิคืนแต่ฝันนี่คือสิเลขสิเข้าอีก
ครับ โอ้
อืมถ้าก็ถามว่าอาจารย์ฝันว่าตำรวจจับแต่ส่วนหลายเลขบ่มาออกอายุดอกกับพศบ่ออกดอก
อืม ครับผม
แต่ฝันว่าตำรวจจับดวงอาจารย์นี่สิดี
โอ
อืม ครับ
้
สิดีขนาดแต่ใกล้มืออาจารย์ว่าว่าได้จับศพเห็นบ่น้ำเหลืองติดเต็มมือน่ะ
อ่าอ่าอ่าครับ
เห็นบ่นั่นออกเลยเห็นบ่นั่นศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ครับ
มันสิไปไสเห็นบ่นี่
โอ
ครับ
้
อาจารย์ก็ว่ามั่นใจแฮงในอาจารย์ว่าจนวินาทีสุดท้ายพุ่นล่ะบอกเลยว่า
อืม
พาไปซื้อเอาเด้อว่าซั่น
ครับ
อืม
พาไปซื้อเอาแล้วมันสิออกได้ได้ศูนย์เก้านี่อาจารย์ว่าออกแท้ละ
ครับ
อืม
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 เขาเลย
อาจารย์ก็ยังมั่นใจคำเดิมมั่นใจคำเก่า
อ่า
ครับ
แล้วก็เนี่ยวันที่วันอาทิตย์อาจารย์ก็สิมีแก้บน
อืม
แก้บนวันอาทิตย์สิฮอดนี่มื้อสองมื้อนี่
ครับผม
อืม
อืม
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่สี่ป่ะครับ
วันอาทิตย์แม่น
ที่สี่กุมภา
ที่สี่
วันอาทิตย์ที่สี่
อืม
ครับผม
กุมภาพันธ์แก้บนอาจารย์ไปบนหัวหมูไว้เก้าหัวแต่ก็บ่ได้งานใหญ่ดอก
อืม ครับผม
งานน้อยๆอาจารย์ให้งาน
ครับ
อืม
น้อยๆบ่ได้งานใหญ่
แก้บนอยู่ไสครับ อยู่
แก้บนอยู่ข้างในอาจารย์ไปบนไว้อยู่ข้างใน
อยู่ในหมู่บ้านข้างใน
อืมในหมู่บ้าน
แม่น
อ๋อ ครับ
แล้วก็
แต่บนจากโมงอาจารย์
เก้าโมง
เก้าโมงเนาะ
อืมจุดประทัดแก้บน
เก้าโมง
อืม
แก้หยัง
เก้าโมง
เก้าโมง
ก็แล้วทุกคนได้โชคได้รับทรัพย์ไปหลายคนเนาะงวดนี้ถือหลายถือหลายอีหลีถือคัก
ครับผมครับ ถือไลฟ์ครับอาจารย์
ครับ
แล้วมันมันบ่แม่นว่าธรรมดาอาจารย์ว่ามันเก่าอยู่หลักหน่วยนำนี่ล่ะก็มันเขาจึง
อืม
ใส่กันแต่ศูนย์เก้า เก้าศูนย์เขาบ่ใส่ได้เลย
อืม
อืม
มันใส่แต่ศูนย์เก้าอย่างเดียวเลย
ใส่แต่ศูนย์เก้าอย่างเดียวเนาะอาจารย์
อืม
อืม
ก็เขียนให้ศูนย์เก้าอย่างเดียวเลย
แม่น นี่ล่ะแต่มันมามันก็มาคักมาแน่
ครับผม
อืมเดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่
ครับ
ครับงวดวันที่สิบหกนี่เนาะอาจารย์
งวดหน้าเอาใหม่
สิบหก
เนาะวัน
อืม
กุมภา
สิบหกกุมภา
สิบหกกุมภาพันธ์
ครับ อาจารย์เริ่มฝันแน่แล้วบ่ครับ
ฝันแล้วฝันว่าตำรวจจับเมื่อคืนนี่
ฝันว่าตำรวจจับ
อ๋อฝันว่าตำรวจจับ
สิมีโชคอีกเลยนี่
โชคใหญ่สิเข้าอยู่แล้วมั้งถ้า
อืม
อืม
ตำรวจจับ
แต่อาจารย์ฝากแหน่จักหน่อยเด้อทุกช่องถ้าผู้ใด
ครับผม
อ่าสิโทรหาอาจารย์
ครับผม
ก็ เอาเฉพาะคนที่มาหา
ครับ
แล้วคือหลงทางหลงหยังโทรมาเอาเฉพาะจำเป็นอีหลี
ครับ ครับ
ครับผม
ถ้าแม่นโทรมาว่าอันเป็นไรถึงซื้อหวยไม่ถูกอาจารย์จังซั่นจังซี่อาจารย์ตอบบ่ได้คือกัน
แม่นครับ
ครับ
เพราะ <laughs> อาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือซื้อบ่ถูก เออ
ถ้าอยากอันนั้นก็ลองมาเสริมดวงกับอาจารย์เบิ่ง
แม่นก็คือถ้าใครอยากซื้อหวยถูกก็ให้มาหาอาจารย์อยู่พี่
อืม
ครับ
อืม
มาเสริมลายมือเศรษฐี
ครับ
กับอาจารย์มาเสริมดวงอยู่พี่
ครับผม ครับ
อืมเพราะว่าอยู่นี่อาจารย์ก็อยู่ซุมื้อ
ครับ
ที่อยู่ที่หยังก็พุ่นละ
อืม
ตามเพิ่นไปถ่ายเอาหม้องหนึ่งอะ
ครับผม
อืม
ที่อยู่อาจารย์เบอร์เบอร์โทรอาจารย์อยู่นั่น
บ้านเกาะแก้ว
อืม
บ้านเกาะแก้ว
ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์เนาะอาจารย์แล้วก็เบอร์โทรตาม
อืม
เบอร์โทรครับอาจารย์
ตรงทะเบียนรถเลย
แม่น ทะเบียน
บ่แม่นงวดนี้ซะละบ่นี้
อืม
<laughs> ว่าเนี่ยว่านอนเม็ดกลมๆอาจารย์เคยบอกไว้ว่า
ครับ
ว่าเม็ดกลมๆมีหยังก็เกิดขึ้นได้อาจารย์ว่า
อืม
ครับ
มันบ่แน่บ่นอนได้เม็ดกลมๆนี่
ครับผม
มันออกได้หมดล่ะ
เม็ดกลม
มันไปได้หมดของมันบ่มีหัก
อืม
<laughs> อย่าไปประมาทกับมัน
อืม
มันสิออกก็ได้ก็ได้เม็ดกลมๆนี่
ๆอืม
มันไปได้หมดล่ะ อืม เมื่อวานนี่ก็
กลม
โอ้ยว่าอันดีใจหลายกับลูกศิษย์ที่เพิ่นได้เงินได้ทอง
ๆครับ
ครับ
เออเพิ่นก็สิมาหาอาจารย์หลายคนอยู่แต่เพิ่นว่าให้รับเงินเลขก่อน
อืม
อืม
อ๋อ
ซะก่อนเพิ่นว่าก็เลขมันเพิ่งออกไปเพิ่นว่าให้ได้รับเงินรับหยังขึ้นเงินขึ้นหยังกันเรียบร้อยก่อน
อืม
อืม
เพิ่นจึงสิมาหาอาจารย์เพิ่นก็คือฮอดหลาย
ครับ
ครับ
ก็เลยว่านี่แหละอาจารย์ว่าตัวเด่นตัวใดก็คือสิมาตัวนั้น
อืม
อืม
ตัวเด่นตัวใดก็มาตัวนั้นบ่พลาดดอกถ้าหม้องนี้นะ
ครับ
ครับ
อาจารย์ก็เห็นบ่งวดหนึงว่าหกอยู่หลักสิบ
ครับ
แต่ว่าซื้อหยังก็มีหกเห็นบ่แต่อาจารย์เป็นเน้นให้หกหนึ่งโอ้หกสอง
ครับ
อืม
หกสองงวดว่าหันก็แปด
ครับ
อืม
แต่งวดนี้อาจารย์ก็ว่ามาแท้ศูนย์เก้าบ่พลาดแท้อาจารย์ว่า
อืม
มาอีหลี จนวินาทีสุดท้ายเลย
อืม
อาจารย์ว่า วิ่งอะไรอาจารย์วินาทีสุดท้ายก็คือศูนย์เลยศูนย์บนศูนย์ล่างอาจารย์ว่า
อืม
ไปแลนศูนย์ก็มาบนอีหลีมาล่างอีหลีมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับมาทั้งสองอย่างเลย
ทั้งบนทั้งล่างเลย
อืมจนวินาทีสุดท้ายเลขอาจารย์อย่าไปสงสัย อย่าไปสงสัยอย่าไปอันนี้อย่าไปสงสัยว่า จักหน่อยอาจารย์ให้เก้าจักหน่อยให้ศูนย์
ครับ
อาจารย์จะบอกว่านั่นล่ะมันมาคู่กัน <laughs> เออไม่ต้องสงสัยดอกอันนั้นมันเป็นเลขวินาทีสุดท้ายของอาจารย์นะที่ให้นะ
อืม
แต่ว่าอยู่นี่มันก็คือ ความแม่นถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
อืม แต่ก็ลูกศิษย์หลายคนก็ได้ไปอยู่ ก็ฝาก อ่างวดหน้าติดตามกันไว้
ครับ
เออกด ให้งวดหน้ารอกันก็จะมีคนถือหลายอยู่วะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
มีนาสิร้ายเลยเหรอครับอาจารย์
อาจารย์เกินแน่บ่ได้บ่ค่ะว่าชอบตัวใดจักตัวหนึ่งค่ะวันนี้
เน้น
ก็งวดนี้ถ้าถามว่า เกินแต่อาจารย์บ่ฟันไหนบ่บ่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนบ่สรุปไหน
ครับ
ถ้าถือจับกับเจ็ด
เจ็ด
ๆชอบชอบเจ็ด
เจ็ดนะคะเนาะ
อืม
ชอบเจ็ดไว้ก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ชอบเจ็ดไว้ก่อนแต่ว่า
ครับ
อืม
อาจารย์บ่ได้ว่าสรุปบ่แม่นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหน
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ก็คือนิมิตเมื่อคืนว่าหลังจากหวยออกไปแล้วก็ฝันว่าถูกจับ
ค่ะ
ครับ
อืม
จับก็ถือเขาจับเลยล่ะพี่น้องเจ้าของเพิ่นเป็นตำรวจ
อืม
อืม
เพิ่นมายืมเงินจะบ่ให้ยืม
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยถูกจับ
ก็เลยถึกจับ
อืม
ครับ
แต่แปลอีกเทื่อนึงก็ว่าเฮาก็สิ อันนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอิหยังตามมันนี้ไป
อ่า
แต่ก็คิดว่าจับกับเจ็ดก็อ่ะก็คือมาเจ็ดก่อน
ค่ะ
ครับ
อืม
ชอบเจ็ดนะคะเนาะ
จับก็เจ็ด
แต่ว่ายังบ่ทันได้ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
ครับ
ยังบ่ทันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคือบ่บ่ร้อยแล้วแต่แม่นว่า ก็คืออาจารย์คิดว่ามัน บ่เต็มร้อยดอก
ครับ
เปอร์เซ็นต์ที่มีเจ็ดนั่นแต่ว่าคือให้เพราะว่าเลขอาจารย์ยังบ่ทันได้นั่ง
อืม
ถ้าแม่นอาจารย์นั่งสมาธิมันสิขึ้นมาเห็นเลยเพราะส่วนหลายสิเลขนี่สินั่งเอา
อืม
อืม
เออเลขสินั่งเอา
ครับ
นั่งสมาธิเอา
อืม
จับเจ็ดเจ็ดโมเมนต์เลขรถที่เหลือเจ็ดห้า
เจ็ด
เบอร์โทรอีกก็เจ็ดห้าอีก
เออ มีแต่เจ็ด
อ๋ออาจารย์ให้ปริศนามาเด้อพี่น้องอีกหน่อยหนึ่ง
อืม
ครับผม
ตองวด ให้ตอ
เออ
เจ็ดนะคะเนาะ
งวดเลยปริศนาจับเจ็ด
ไปสิไปหูเนาะเจ็ดหกเจ็ดห้าวะนะ
อ่าฮะ เจ็ดหกเจ็ดห้า
<laughs>
เดี๋ยวให้อาจารย์นั่งเบิ่งอีกก่อนจักหน้อยหนึ่งเนาะเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวคือบทสรุปได้อย่าไปคิดกันเองเลย
ครับ
แต่อาจารย์ยังบทสรุปแล้วก็ฝากอีกหน่อยนึงว่า
ครับผม
ให้ระวังเรื่องเพจปลอม
เพจปลอมอ๋อครับ
อืม
เพจปลอมนี่ที่อาจารย์ไปเห็นมาหลายหม่อง
ค่ะ
ครับผม
ครับ
เพจปลอมอาจารย์เห็นมาหลายคือ ให้คนเขาไปเล่นหวยเล่นเลข
อืมอืม
อ๋อครับผม
ให้ระวังให้ดีๆเด้อเพจปลอมอันตรายแฮง
ครับ
ครับ
บ่แม่นอาจารย์เด้อบ่แม่นอาจารย์บอกไว้ก่อนคือ
ครับผม
ครับ
เพจนั้นบ่แม่นอาจารย์เด้ เป็นคนเหมือนกับว่าเขานี่สวมว่าเป็นอาจารย์อ่าแล้วก็
มาสวม ครับ
ค่ะ
อืม
มีผู้ติดตามหลายอยู่
ช่องผมก็โดนหลายครับอาจารย์
บ่
ช่องผมก็โดนหลายแฮง
อืม
ใส่ซื้อตัวเดียวกันโปรไฟล์ตัวเดียวกันเบิดเลยแต่บ่แม่นของผม
บ่
อืม
นั่นล่ะให้ระวังบ่แม่นอาจารย์เด้
ครับ
เราไม่สนับสนุนครับ
เพราะว่าอันนี้เฮาถ่ายทอดสดบ่
ผมสดอยู่อันหนึ่งครับอาจารย์สดทางเพจอยู่อันหนึ่ง
บ่ เออ
อันนี้บ่ได้สด
บ่แต่ว่าให้ระวังเพจปลอมเด้อเพจ
ครับ
ครับผม
ปลอมคือมันบ่แม่นของอาจารย์เด้
ครับ
ครับ
มันเป็นของอ่าบุคคลอื่น
ค่ะ
ครับ
ครับ
ที่เขาอ่ามาออกกลุ่มแล้วก็ให้เข้าเขาไปแล้วก็ไปเล่นเลข
ครับ
อืม
อ่าอันนั้นแต่บ่แม่นอาจารย์ถ้าของอาจารย์เฮาสิเห็นนางโจโคอยู่จั่งซี้ล่ะออกคลิปจังซี่
ครับ
ครับผม
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในเพจอยู่ในหนังให้คิดไว้เลยว่าบ่แม่นอาจารย์แท้
ครับผม บ่แม่นอาจารย์แท้
ค่ะ
ครับ
บ่แม่นอาจารย์เพราะว่าอาจารย์บ่ได้เล่น
ครับผม
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วบ่สนับสนุนนำเรื่องเพจปลอมเรื่องการพนันนำเนาะ
บ่ได้สนับสนุนเรื่องเพจปลอมเรื่องการพนัน
ครับผม
ครับ
แล้วบ่ได้ให้คนไปเล่นหวย
ครับ
บ่ได้ให้ไปสมัครกลุ่มเขาไลน์เขาหยังถ้าผู้ใดให้เขากลุ่มไลน์หรือว่าให้เขาไปสมัครนั่นคือบ่
ครับ
อืม
แม่นอาจารย์เด้อบอกไว้ก่อน
ครับ ครับ
ครับ
นั่นคือบ่แม่นอาจารย์ให้ระวังให้ดีๆ
อืม
ครับ
เพราะว่าอาจารย์สิบ่ได้เล่นเพจบ่มีเพจบ่มีหยัง
อ๋อครับ
ครับ
ไม่มีเพจไม่มีกลุ่ม
ค่ะ
ครับ
นั่งอยู่ตรงนี้เลย
บอกบอกตรงๆไปเลย
บอกตรงๆตรงนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ไม่มีเพจไม่มีกลุ่ม
อาจารย์
ครับ
อืม
อ่าของอาจารย์นี่จะไม่มีเพจไม่มีกลุ่มคือจะบอกตรงๆตรงนี้เลย
ครับ
ค่ะ
อืม